สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ มันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวม อยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขอดูที่พลังงานของชาวธาตุน้ำกันก่อน คนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะ มีไพ่สามไม้เท้า The Sun Seven of Swords นะคะ มีพลังงานเจ็ดดาบ เจ็ดดาบ The Chariot Justice แล้วก็สี่ดาบนะคะ น่าจะอยู่ในโหมดของพลังงานการ Healing หรือว่าการเยียวยาความรู้สึกนะ คุณว่าตัวคุณเหมือนต้องการการ healing หรือการแบบว่าฟื้นฟูในเรื่องของจิตใจตัวเองในช่วงเวลานี้นะคะ หรือกำลังมองหาเส้นทางให้คุณได้เบรกได้พักเนาะ คุณว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอกับสถานการณ์อะไรที่มันอาจจะวุ่นวายและต้องการการเยียวยาหรือการ healing ทางความรู้สึกที่มากพอนะคะ step ตรงนี้มันจะมองในเรื่องของการอยากมีความแฟร์ มีความยุติธรรม ในแง่มุมของความสัมพันธ์ด้วย เหมือนว่าคุณมองหาความสัมพันธ์ที่ตอบโจทย์นะคะ ในเรื่องของความแฟร์ แล้วก็ให้พลังงานของการเริ่มต้นกับสิ่งต่างๆเนาะ พลังงาน พลังใจทางความรู้สึกนะคะ เออ มันคิดว่ามันจะมีการวางแผนวางแผนเนาะในการที่จะทำสิ่งต่างๆ ช่วงนี้เหมือนคุณมี step อะไรในชีวิตอะ planning ว่าจะทำอะไรบ้าง มีแนวโน้ม มีพลังงาน ความคิดความรู้สึกที่เติบโตขึ้น คือเรารู้สึกว่าอย่างพลังงาน The Sun น่ะ พลังงาน Positive Energy ก็มานะคะ ฉะนั้นช่วงนี้มันว่าคุณไม่ได้จมอยู่กับความทุกข์ความเศร้าหรืออะไรเนาะ เป็นเวของการที่เราจะเติบโตนำพาตัวเองไปสู่เส้นทางไปสู่ความสำเร็จในชีวิตเพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้น มองหาแนวทาง มองหาโอกาสที่ตอบโจทย์ตัวตนของเราจริงๆนะคะ ที่ผ่านมาหรือสถานการณ์ตอนนี้เหมือนว่าคุณแบบไม่ได้เทใจให้ใครแบบเต็มที่หรือแบบไม่ได้เปิดใจเทใจให้โอกาสไหนๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนว่าคุณมีความ concern มีการตระหนัก มีความคิดว่า ต้องเผื่อใจกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ไว้ด้วยนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาประมาณนี้เนาะ ก็ มองว่ามันจะมีเรื่องของการ planning การวางแผนวางแผน โอกาสในการที่จะ เริ่มต้นนะคะ แล้วก็พูดถึง แนวทางบรรยากาศของความแบบ ที่คุณจะได้เติบโตขึ้นมีมุมมองมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมากขึ้น มันเหมือนมันมีจังหวะการรอคอยอะไรบางอย่างนะคะ อืม พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้มันมองว่า เป็นพลังงานของคนที่ลุย คนที่สู้ คนที่รู้จักตัวเองว่าตัวเองทำอะไรได้นะคะ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งอะ มนแอบมีความรู้สึกว่า มันจะเป็นในสเต็ปของการที่คุณมองหาความสัมพันธ์ที่ตอบโจทย์ตัวคุณจริงๆ มีพลังงาน positive energy นะคะ มีพลังงานของ ความแฟร์ ความยุติธรรมเนาะ อารมณ์ประมาณนี้ แล้วก็สามารถที่จะฟื้นฟู healing ดูแลความรู้สึกของตัวเองได้มากขึ้น มันว่าคุณไม่ได้รีบร้อน คือมีจังหวะของการ รอได้ เออ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงาน จะเป็นยังไงบ้างเนาะ เพิ่มเติมนะคะ ขอดูหน่อยว่าแนวโน้มต่อจากนี้นะคะ ใครที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะ มาดูกัน ใครกำลังคิดถึงนึกถึงคุณอยู่นะคะ มีพลังงานหกไม้เท้า นะคะ หกไม้เท้าแล้วก็ต่อด้วยหนึ่งดาบ แปดไม้เท้าเนาะขึ้นมาห้าเหรียญเก้าเหรียญ ก็ The Hermit ค่ะ คนว่ามันมีพลังงานของ โอกาสบรรยากาศโชคดีในเรื่องของความรักความรู้สึกนะคะ ที่จะ ปรากฏขึ้นเนาะ มีข่าวดีมีข้อความดีๆที่จะ ปรากฏชัดขึ้นในช่วงสเต็ป เวลานี้นะคะ เป็นแนวทางบรรยากาศใน แง่มุมของความสัมพันธ์เนาะ แนวโน้มที่ขึ้นมามนคิดว่าเป็นแนวโน้มของ คนที่ เขาน่าจะมีโลกส่วนตัวเหมือนกัน The Hermit ตกผลึกกับตัวเองมาว่าต้องการอะไร ไม่ต้องการอะไร เอามนคิดว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบมีความทุ่มเทใส่ความพยายามอะหกไม้เท้ามันเหมือนกับเป็นคนที่ success กับชีวิตนะคะ กับสิ่งที่พยายามแล้วก็กับสิ่งที่ตั้งใจมาก่อนหน้านี้เนาะ เราแอบรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบมีความชัดเจน มีความแบบ มุ่งมั่น มีความตั้งใจกับสิ่งต่างๆ ค่อน ค่อนข้างเยอะ เออ เป็นสเต็ปเรื่องราว ที่ ที่น่าจับตามองนะ มนว่าคนคนนี้เดี๋ยวเร็วๆนี้ค่ะ จะมีการสื่อสารเข้ามาเนาะ มีข่าวดีที่จะปรากฏขึ้นนะคะ แล้วก็ เอ่อ พลังงานเก้าเหรียญ มนคิดว่าเป็นพลังงานของการแบบมีความสุขได้ด้วยตัวเอง คือมีความ independent มีความเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่อะทุกคน ให้มาในพลังงานในสเต็ปนั้นนะคะ ซึ่งก็คิดว่าคนคนนี้เขาน่าจะมาในเวของการรักตัวเอง เริ่มต้นอยู่บนเบส อยู่บนพื้นฐานของการที่รักตัวเองก่อน ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ โอ้โห ทุ่มเททำอะไรเพื่อใครแบบที่ไม่เป็นตัวของตัวเองเลยนะคะ คิดว่าอันนี้น่าจะมีเวของการรักตัวเอง ทุ่มเทหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อ เพื่อตัวเองด้วย เออ ไม่ได้แบบว่า โอ้โห ปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้อีกคนหนึ่งชอบ ไม่ใช่แบบนั้น มันว่าเร็วๆนี้เขาจะสื่อสารมาหาคุณแล้ว มีพลังงาน มีการสื่อสารที่จะแบบปรากฏชัดออกมานะคะ อ่าแนวทางบรรยากาศทางความรู้สึกอะ มนคิดว่ามันจะมีทิศทางที่ คุณ คุณจะรับรู้ได้ว่าเขาเหมือนอารมณ์แบบมองว่าคุณจะเข้าไปเติมเต็มให้กับเขาได้ มนรู้สึกว่าบางพื้นที่บางส่วนในความคิดเขาอะ เขารู้สึกเหมือนมันยังขาดไป มันยังไม่ได้เติมเต็มทางความรู้สึกมากมายเท่าไหร่นักนะคะ น่าจะมองว่าคุณสามารถที่จะดูแลพลังงานความรู้สึกตรงนี้ได้เนาะ อืม เดี๋ยวเราไปดูแนวโน้มกันหน่อย แล้วก็คำแนะนำจากไพ่นะคะ ไพ่อยากที่จะบอกอะไรกับคุณบ้างนะ มนต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิป timeless นะคะ คือเพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามารับชมรับฟังเมื่อไหร่ก็ได้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ สองเหรียญ สองถ้วย ห้าไม้เท้า Six of Swords แล้วก็ เก้าไม้เท้าเนาะ เป็นพลังงานของแบบว่าการส่อง การประเมิน การมอง ดูแนวทาง ดูสิ่งต่างๆที่ ก่อเกิดขึ้นนะคะ เหมือนว่าเป็นไปในเวที่แบบว่าการที่เราอยากจะ move on จากอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือการที่เราแบบ อยากจะทุ่มเทแรงกายแรงใจ อืม เพื่อให้แบบ ความสัมพันธ์มันได้เดินหน้าเนาะ เอ่อ รู้สึกว่าต่างคนก็ต่างมีอีโก้ อาจจะต้องปรับลดอีโก้ ถ้าคุณกับเขามองว่าอยากจะให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันได้ เดินหน้า หรือว่าได้ไปต่ออย่างแท้จริงนะคะ พูดถึงบรรยากาศและโอกาสทางความรักที่มันมีความ matching กันอยู่นะ แบบไลฟ์สไตล์ มุมมอง แนวความคิดอะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะปรับจูน ปรับ balance ใน แง่มุมของ ความรู้สึกกันได้โอเคค่ะ ไพ่มีขึ้นสองเหรียญขึ้นมาเนาะ เป็นลักษณะของ พลังงานที่มนมองว่า ไปด้วยกันได้ เข้ากันได้นะ อืม ตอบโจทย์พลังงาน ความรู้สึกนะคะ ที่คุณกำลังจะได้เจอได้เจอเนี่ยนะ มองว่าโอเคเลยนะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูพลังงานเพิ่มเติมกันหน่อยนะคะว่า แนวโน้มต่อจากนี้เนาะจะเป็นไปในทิศทางไหน เป็นไปยังไงบ้างนะคะ คำแนะนำหน่อย ใช้ Cat Meme Tarot นะทุกคน ให้ออกมาบอกว่าอย่ากังวลจนเกินไป แบบเลือกในเส้นทางที่คุณ planning เนาะ มันจะมีทิศทางของการปรับเปลี่ยนและการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นได้นะคะ ยังไงมนมองว่าค่อนข้างโอเค แล้วก็ เป็นกำลังใจให้นะ เรารู้สึกว่ามันมีโอกาสดีๆที่ รอคอยคุณอยู่ข้างหน้าทุกคน ประมาณนี้เลย เหมือนว่ามันมีทิศทางหรือว่า มีพลังงานอะไรที่จะ ตอบโจทย์นะคะ พลังงานความรัก อ่า ตอบโจทย์พลังงานความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะ คือเรารู้สึกว่าอยากให้คุณ freedom อยากให้คุณแบบเป็นตัวของตัวเอง เลือกเส้นทางที่คุณมองว่าตอบโจทย์พลังงานความรู้สึกของคุณได้เนาะ อืม เดี๋ยวเรามาเจอมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะ ขอให้คุณได้เจอกับสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ ที่จะได้ดึงดูดเข้ามาในชีวิตนะคะ ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยที่คุณเจอกำลังจะเจอเจอนะคะ เหมือนว่ามันเป็นทิศทางของการปรับเปลี่ยนและการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะ บ๊ายบายค่ะ